พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
ใครที่ชอบความเผ็ดซีดซาดห้ามพลาดเลยครับ กับการมาตะลุยดงพริกของลุงเหลิม ถึงแกจะบอกว่าปลูกไม่เยอะแค่ 200 กว่าต้น แต่ขอโทษที หลังจากที่ได้ใช้บรรดาตระกูลช้าง ก็เก็บขายได้เงินจนเกินคุ้มเลยล่ะครับพี่น้อง
ลุงเอิมแท้สัว165 หมู่ที่ 10 บ้านทะเลหอยตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ ปลูกพริกที่ซื้อตัวนี้มาใช้เพราะพริก
พริกเยอะไหมครับ
200 กว่าต้น
ปลูกขายหรือปลูกกินหรือยังไง
กินไม่หมดหรอกต้องขายบ้าง
กินไม่หมดเนาะขายด้วยเนาะ
ใช่
แล้วดีไหมหลังจากที่เอาตระกูลช้างมาใช้แล้วปลูกพริก
มันผิดปกติเลยเมื่อก่อนมันไม่
เล่าให้ฟังหน่อยยังไง
มันดกอ่ะมันเป็นเยอะ
เมื่อก่อนเป็นไงใบหงิกไหมใบเหลืองไหม
ใช่ ใบเหลืองใบเชื้อราใช่
มีเชื้อราด้วย
ดอกมันเน่าด้วยเน่าไปครึ่งดอกนึง
ถ้าดอกเน่าเม็ดพริกก็ไม่ค่อยออกอะดิ
ใช่เมื่อก่อนมันเป็นแบบนั้นหลังจากนั้นแล้วก็เนี่ยพี่ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้แกก็ซื้อมาใช้อยู่ขนาดพริกจะตายอยู่แล้วนี่เอาตัวนี้ไปฉีดโอ้แตกใหม่ขึ้นมาดอกก็เป็นลูกก็เป็น
ใช่ไหมเมื่อก่อนเนี้ย ออกจากดอก
ของผมมีอยู่ 2-3 ต้นไม่มีใบเลยมันมีแต่ลูกมันจะตายแล้วก็ฉีดเข้าไปแตกออกมาแล้ว
แล้วมันฟื้นจริงไหม
จริงตั้งแต่นั้นมา ดอกไม่เน่ายอดอะไรก็ออกสวย
จะไม่สวยได้ยังไงล่ะครับ ก็ตระกูลช้างจัดให้จัดใหญ่สักขนาดนี้ โดยที่ลุงเหลิมไม่ต้องเติมตัวอื่นมาเพิ่มอีกเลยครับ
ใช้ตัวไหนมั่ง
เนี่ยที่ใช้อยู่ก็ช้างสยามช้างทอง
ช้างสยาม ช้างทอง
ช้างนาค
ช้างนาค
ก่อนไม่ใช้มันจะมีเชื้อรา มีตัวอะไรขาวๆเป็นแป้ง
เพี้ย
นั่นแหละ
มีเพี้ยมีอะไรลงด้วย
ใช่ใช่
ถูกไหม ตอนนี้ไม่มีแล้วได้ใช้ยาฆ่าแมลงไหม
ไม่มี ไม่
ไม่ใช้เลย
ไม่ฉีด
แล้วเบี้ยใบ้รายทางฮอร์โมนอะไรพวกใช้
ไม่ได้ใช้เลย
อะมิโนใช้ไหม
ไม่
ก็ใช้แค่นี้เลย
ใช้แค่นี้
ใช้แค่ช้างเนี่ย3ตัวเนี่ยช้างสยามช้างนาคช้างทองแค่นี้เลย
3ตัวนี้ ครับ
แล้วปุ๋ยอ่ะ
ปุ๋ยก็ใส่มั่งเมื่อก่อนใส่ เดือนสักครั้งหนึ่งแต่ช่วงนี้นานแล้วไม่ได้ใส่เพราะใช้ตัวนี้แทนอยู่
คือใส่นานๆทีว่าอย่างนั้นใส่นานๆที
ใช่ ใช่ ประหยัดตัวนู้นแล้วมาใช้ตัวนี้แทน
ประหยัดปุ๋ยแล้วก็ใส่ตัวนี้แทนแล้วผลผลิตมันก็ได้ดีกว่าเมื่อก่อน
ใช่ ผลผลิตมันก็เพิ่มมา
ลดค่าใช้จ่าย แต่ผลที่ได้กลับมากขึ้น จะหาอย่างนี้ได้ที่ไหน เพราะใช้ก็ง่าย สบายคนฉีด และที่สำคัญรับประกันผลผลิตได้แน่นอนครับ
มันแตกต่างกับตอนที่ฉีดยามาก่อนมีไหม
มันฉีดง่ายกว่าเลย
มันต้องปิดหูปิดปากปิดอะไรไหม
ไม่ ต้อง
ฉีดไปนานไหมกว่าจะเห็นผล
อาทิตย์หนึ่งใบมันจะเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วดอกมันก็จะเริ่มออก
มันออกตลอดเลยไหม
มันออกตลอดเลยมันมีทั้งสุกมีทั้งแก่มีทั้งอ่อนมีทั้งดอกออกมา
หมายถึงว่าพอเก็บรุ่นนี้ได้ไอ้รุ่นต่อไปมันก็ออกมา
รุ่นโน้น มันออกมาอีกมันก็เก็บได้อีก
เก็บบ่อยไหม
อาทิตย์ละ2 ครั้งใช่
ครั้งนึงได้เยอะไหมครับ
ประมาณ4 โล 5 โลประมาณนั้น
เมื่อก่อนเก็บได้อย่างนี้ไหม
ไม่ได้
ไม่มี
2 โล
2 โลเต็มที่
2 <laughs> โลกว่าๆนั่นแหละ
ถูกไหม สวยอย่างนี้ไหม
มันไม่สวยเลย
ไม่สวย
ใช่มันเป็น
แล้วมันเก็บได้ทุกอาทิตย์ไหม
ไม่อาทิตย์ละครั้ง
ได้อาทิตย์ละครั้ง
เมื่อก่อนใช่
เดี๋ยวนี้อาทิตย์ละ2 ครั้ง
2 ครั้ง
ครั้งหนึ่ง 4-5 โลนั่นหมายความว่าอาทิตย์หนึ่งมันก็เก็บได้เป็น10
ครั้ง
โลเลยนะแล้วมันเก็บได้ทุกอาทิตย์ไหม
ใช่ ทุกอาทิตย์ช่วงนี้150
โลเท่าไหร่ โอ้โห คือผมเคยไปถ่ายพริกเนี่ยผมว่าโลละ100ก็แพงแล้วนะ
แพงแล้ว
โลละ
<laughs> ใช่
150สัปดาห์หนึ่งตีซะ10 โล
ประมาณ
อาทิตย์ละ 1,500
ใช่
4 อาทิตย์ก็ 6,000 ขายพริกรอบเดียวอาทิตย์เดียวที่ได้ทุนคืนช้างสยามแล้ว
<laughs> ได้แล้ว
แล้วตอนนี้ยังพริกมันยังมีเม็ดอยู่ไหม
มี
ดกไหม
ก็ดูกันขนาดเก็บไปตั้ง6-7 รอบแล้ว
ก็ยังดกอยู่เลย
ใช่
ไปครับไปดูกันที่ว่าดกมันดกแค่ไหนแหมเก็บได้เก็บดีเก็บไม่มีวันหมดขึ้นเก่งจริงๆพริกสวนลุงเหลิม
ดูพริกกัน
ดูพริกไปนี่ขนาดเก็บไปตั้ง6 รอบ 7 รอบแล้ว
มันยังออกอย่างนี้อยู่เลย
เนี่ยมันจะออกอย่างนี้เนี่ยดอกอ่อนก็มีบานดอกก็มี
ซึ่งเมื่อก่อนมันไม่ออกอย่างนี้ใช่ไหม
มันไม่ออกอย่างนี้เมื่อก่อนอันนี้ก็ชิมดู
ชิมนะผมก็ชิมนี่
เผ็ดนะ
พริกต้องเผ็ด
ไอ้แบบต้นนี้ขั้วมันเหนียว
โอ้ใช่ขั้วเหนียวเมื่อกี้ผมดึงยังขั้วเหนียวเลยนะแต่ไม่ได้กินได้เลยนะเพราะว่าใช้ช้างเนี่ยผมก็มั่นใจ
ครับผมไม่มีสารพิษไม่มีสารเคมีใช่
ถูกป่ะ คือมันไม่มีสารพิษแล้วเนี่ยคือเด็ดกินจากต้นได้เลย
ไม่ ใช่ <laughs>
โอ้โห พริก ไม่ให้แอปเปิ้ล
ผมเอาไปขายเขาผมบอกว่าดอกไหนที่ไม่เผ็ดส่งคืนได้เลย
อย่างนี้เลย
<laughs> ใช่ รับประกันความเผ็ด
ตั้งแต่ปลูกพริกมาเคยเห็นอย่างนี้ไหม
ไม่อันนี้ภูมิใจมาก
มันเหมือนมันเป็นตัวเลือกที่แบบว่าไม่ต้องลองผิดลองถูกอีกแล้วเนาะ
ใช่
ถูกป่ะแต่พอมาเจอช้างเนี่ยฉีดแล้วมันเห็นผลเนี้ยคือมันชื่นใจเนาะ
ใช่ เห็นผลมันชื่นใจ
มันเห็นผลลัพธ์ที่มันชัดเจน
ใช่
แล้วมันตอบโจทย์แล้วมันก็สร้างรายได้ให้อย่างเป็นรูปธรรมด้วย
ใช่
ไม่ต้องรออะไรแล้วเนาะทำต่อเลย
ทำต่อเลย
จริงป่ะ
ครับ
มันก็ได้เพิ่มอีกถูกป่ะถ้าเราทำต่อเนี่ยเงินมันก็เพิ่มแต่ต้นทุนมันไม่ได้เพิ่มนะ
ใช่ มันไม่ได้เพิ่ม
ถ้าเกษตรกรหันมาใช้ช้างพี่คิดว่าเขาฟื้นตัวได้เลยไหม
ผมเชื่อ
ของอย่างนี้มันโม้กันไม่ได้นะ
ใช่
มันมาโกหกกันไม่ได้นะ
ต้องมาเห็นกับตา
มันเห็นกับตา
<laughs>
กินกับมือ เผ็ดกับตัวเองหูพริกเผ็ดได้ใจมากเลยนี่ยังเผ็ดคาปากอยู่เลยอะ แล้วมันจะเผ็ดขนาดนั้น
ผมเจ้าของยังไม่กล้าชิมเลย
อ้าวแล้วผมเป็นใครวะเนี่ยมัน
เอาแล้วไงครับลุงเหลิมเล่นคุณกิติเข้าให้แล้วแต่ไม่เป็นไรครับพิสูจน์กันไปจะได้เห็นว่าพริกที่สวนลุงเหลิมรสเด็ดเผ็ดสุดยอดใครมาซื้อไปรับประกันไม่มีเอามาคืนแน่นอนครับ
พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม